ชายฝั่งทะเลเทียบเทียบเรือน้ำลึกภูเก็ตมีสีสันมากขึ้นค่ะ เมื่อเรือ AmerigoVespucci ซึ่งเป็นเรือสำเภาสัญชาติอิตาลี ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเรือสำเภาที่สวยงามที่สุดในโลกและเก่าแก่ที่สุด เดินทางจากอิตาลีนะคะ มาถึงภูเก็ตเมื่อค่ำวานนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างทริปในการออกเดินเรือรอบโลกค่ะตัวเรือมีความโดดเด่นด้วยโครงสร้างเรือใบสามเสาที่งดงาม โครงเรือและลวดลายแกะสลักที่ได้รับการออกแบบอย่างประณีตและสง่างาม ผสมผสานความคลาสสิกและความอลังการอย่างลงตัว จะเปิดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้เข้าเยี่ยมชม ระหว่างวันที่ หกถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ ก่อนที่จะออกเดินเรือต่อไปยังอินเดียนะคะ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลภาค สาม ได้ร่วมกับกองทัพเรือภาคที่ สาม จัดเรือตรวจการและเฮลิคอปเตอร์ออกไปต้อนรับและคุ้มกันความปลอดภัยค่ะ โดยได้มีการบรรเลงดนตรีจากวงดุริยางค์ต้อนรับอย่างสมเกียรติ สำหรับเรือ AmerigoVespucci นะคะ สร้างในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ค่ะ สำหรับฝึกทหารเรืออิตาลีโดยได้ตั้งชื่อเรือตาม AmerigoVespucci นักสำรวจและต้นหนเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในช่วงศตวรรษที่ สิบหก เรือมีพื้นที่ทั้งหมด สองพันหกร้อย ตารางเมตรนะคะ ซึ่งจุดเด่นก็คือเสากระโดงหลักสามเสา ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเล ห้าสิบสี่ เมตร ในช่วงแรกเรือลำนี้ถูกใช้งานเพื่อฝึกซ้อมการเดินสมุทรให้กับเหล่านาวิกโยธินชาวอิตาลีจากนั้นก็ถูกใช้งานเป็นเรือสำรวจน่านน้ำเชิงอนุรักษ์มานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ อายุอานามก็ เก้าสิบ กว่าปีนะคะ เรือลำนี้กำลังเดินทางรอบโลกเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมของอิตาลี ซึ่งจะแวะเทียบท่าให้ผู้สนใจได้รับชมตามเมืองท่าสำคัญ สิบห้า แห่งค่ะ การออกเดินทางรอบโลกในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ นอกจากจะ นำพาเอาประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาให้ได้รับชมแล้วค่ะ ยังมีภัตตาคารอิตาเลียนและรายการบันเทิงต่างๆสำหรับผู้สนใจให้เข้าไปเรียนรู้ได้อีกมากค่ะ